เย็ดแม่เอาละสวัสดีครับ
ครับ
มันติแคมป์ครับ วันนี้ มาคุยกันตัวที่เพื่อนถามมาเยอะ แต่ตอนไม่มีถามกันเยอะ
ซื้อไหม ตอนนี้
พอมีไม่มีใครถาม ไม่รู้เป็นไรกันอ่ะ ตัว Victorinox Rescue Tool ตัวนี้
ครับ
นะครับนึกไม่ออกที่มันจะมาพร้อมกับซองสีแดงซองนี้
ครับ
บอกว่ารักนั่นกิน
นั่นกินไม่ได้มันต้องลงเพลงนี้ตลอดเลยวะ
เออว่ะ เอาตัวนี้ก่อน ก็ Rescue Tool สมชื่อเครื่องมือต่างๆมีไว้เพื่อช่วยงานกู้ภัยโดยเฉพาะ
ครับ อ่า
มีดก็เป็นใบหยักนะครับเอาไว้เฉือนเอาไว้ตัดอะไรพวกนู้นนี่นั่นมีอะไรอีกอะมีหัวทุบกระจก
ครับ
มี ไขควง
อ่า
มีอะไรไม่รู้เยอะแยะมากมายส้นตีนเยอะเยอะนะครับมากับซองสีนี้
อ่า
เหน็บปั๊บ
ชัดเจน
เอาไว้นี่เสียบเข้าไปเฟบ พิเศษเลยถ้าใครซื้อตัวนี้นะ
ครับ
เอาแถมอันนี้อันนึงเอาไปเกี่ยวซะ
เออ
ปั๊บคุณจะได้ดึงมันออกมาง่ายๆ
เออ
แต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ เพื่อนถามผมมา มันไม่ได้ถามเสื้อนี้เว้ย
เออ
มันถามเสื้อนี้
แน่
มันบอกซองมันหาย พี่ครับมีเฉพาะซองขายไหม เช่นเดิมครับเหมือน OLX เลย
ครับ
ถึงเพื่อนๆครับ
ครับ
ไอคนที่ถามผมไอนี่มันมีแต่ไอนี่มันหาย
เออ มันหาย
ผมเลยถามกลับไปกับเพื่อนๆว่าเพื่อนๆที่อันนี้มันหายแต่มึงยังมีอันนี้อยู่
ใคร <laughs> มา
มาเอามาขายที่กูนี่
มา
เดี๋ยวกูจับแพะชนแกะให้จับคนนู้นมาชนคนนี้ให้
มา เออ
นะครับถามซื้อนะครับตอนนี้เอาถ้าใครจะซื้อทั้งตัวตอนนี้ก็มีราคา
ก็มีอ่ะ
เท่าไหร่วะ 3,250 ทั้งเซ็ตเลยผมแถมแท็กให้อันหนึ่ง
อ่า เออ
แต่ถ้าใครที่มีแต่ไอ้นี่ผมก็รับซื้อต้องการด่วน
เออมาคุยกัน
มาคุยกันต้องการเฉพาะซองนะต้องการเฉพาะซองเนี่ยเพื่อนๆถามหามา
เออ อ้าวถ้าเปิดมางี้ก็เปิดต่อซองบักน่ะบัก110บักอะไรก็ได้ที่มีดหายแล้วเหลือซองอ่ะ ผมเอานะ
เพราะคุณก็มีไว้คุณก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้วอะ
เออมาขายดีกว่า
เพราะไอ้นี่คุณหายไปแล้วคุณเหลือแต่ซองอะ
ถูกเออ
เหมือนกันคือผมคุณเป็นอย่างนี้ผมสงสารไอ้นั่นมันมีแต่ไอ้นี่แต่มันไม่มีไอ้นี่
เออเออเออเข้าใจ มันมีแต่ไอ้นี่ไม่มีนี่
ผมก็เลยมาถามหามัน
<laughs> เออเอามา
นะครับก็ถามหากันแล้วกันถ้าใครมีซองตัว
ลองเสนอมาแล้วกัน
Victorinox Rescue Tool ตัวซองสีแดงนี้นะครับก็
อืม
มาเสนอขายกับพวกเรานะครับยังไม่บอกราคาแล้วกันขอดูของขอดูความสมบูรณ์ก่อนแล้วกันแล้วค่อยมาคุยเรื่องราคากันว่าเท่าไหร่
อืม เออโทรมาคุยกันแล้วกัน เพราะมีคนเขารอซื้ออยู่
มีคนรอซื้ออยู่
เออ
นะครับก็ฝากกันไว้นะครับ
เออ
สำหรับ Rescue Tool นะครับก็ มาเป็นเพื่อนเราในไลน์ครับ ID MultiCamp 2010 นะครับหรือในแฟนเพจ MultiCamp 2010 ดูวิดีโอย้อนหลัง ใน YouTube MultiCamp 2010 OLX เราก็อยู่ในนั้นนะ
ครับผม
MultiCamp 2010 ไว้เจอกันครับสวัสดีครับ
ครับ